สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ จากศูนย์รวมเต็นท์รถยนต์มือสองนะคะ ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถ วันนี้ประจำสัปดาห์ก่อนสิ้นปีโบก็จะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ คันนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวันจันทร์นี้เอง อันนี้นะคะขอเสนอเป็นเจ้าตัว TOYOTA YARIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก นะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้สวยๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ ก็แนะนำนะคะคันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยนักศึกษาหรือว่าคนกลางวัยนะคะ ผู้สูงอายุก็สามารถขับได้เพราะรถไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับเจ้าตัว Yaris ทั้งรอบคันภายนอกภายในว่าสวยมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเรามาชมกันเลยจ้า ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าเขาตกแต่งมาด้านหน้านะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยคือค่อนข้างที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยโบให้ดูเป็นในส่วนของตัวโคมไฟตัวนี้จะเป็นโคมไฟจากศูนย์เดิมนะคะ ของ Toyota ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยนะคะ หลอดไฟก็ยังคงสภาพใสอยู่นะคะ ยังไม่มีเหลืองหรือแตกลายงาอะไรนะคะ อันนี้ก็คือยังเดิมๆอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้นะคะของ Toyota ที่เขาตกแต่งมาให้เราเห็นแบบอ่าค่อนข้างที่จะสวยนะคะ สะดุดตานะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยตัวช่องนึงก็จะมีช่องระบายอากาศนะคะ ด้านในก็คือจะเป็นกรองระบายอากาศจากกรองด้านในมานะคะ เพื่อให้รถเนี่ยไม่ได้เกิดภาวะการร้อนมากขึ้นนะคะ ก็คือจะมีช่องระบายได้เยอะขึ้นนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอก อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าสามารถซื้อนะคะ เอามาเพิ่มเติมนะคะ มาเสริมใส่ตัวนี้ได้เลย อันนี้เขาจะทำบล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็สามารถมาตกแต่งเพิ่มเติมให้ได้นะคะ แล้วก็ล้อยางนะคะ ล้อยางคันนี้ก็คือยังสามารถขับได้ยาวๆนะคะ หน้ายางยังเต็มอยู่นะคะ มีดอกเต็มเลย ก็ใช้ยาวๆไปเลยนะคะ หนึ่งปีสองปีใช้ได้เลยนะคะ แค่ไม่เหยียบตะปูพอ <laughs> ก็คือจะใช้ได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สีโดยรวมรอบคันของเขาก็บอกเลยว่าสวยค่ะ สีบรอนซ์เงินเลยนะคะ คือสีไม่ไม่ดูแบบ อ่า คนกลางวัยก็ใช้ได้หรือวัยรุ่นก็ใช้ได้ คือสีมันไม่ได้ดูโทนแก่ดูโทนอะไรนะคะ เป็นสีที่น่าใช้นะคะ แต่งซิ่งก็สวยนะคะ ใส่ล้อแม็กก็สวยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันสาดหรือกันแมลงนะคะ ก็คือติดมาเลยนะคะ เป็นโลโก้ Yaris ให้เราเห็นนะคะ อันนี้ตัวก็จะเป็นตัวมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับรถไปเลยนะคะ มือจับ เรามาดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาตัวนี้มันจะเป็นตัวคล้ายๆแฮชแบ็กนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ห้า ประตูนะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิด วางสิ่งของได้นะคะ อันก็จะเป็นโลโก้ของ Yaris นะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเนี่ยคือสามารถใส่สัมภาระต่างๆได้เลยนะคะ โดยที่ว่า ค่อนข้างใส่ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่ทำมาได้ ไม่แคบจนเกินไป แล้วก็ มีที่ใส่ในส่วนของล้อยางอะไหล่เนี่ยนะคะ ยางยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะดูไว้เลยนะคะ มีครบนะคะ เรามีใส่ให้นะคะ บอกเลยว่า คันนี้สวยมากนะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่แล้วก็สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูจาก ด้านท้ายรับรองว่าไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ดู ไม่มีการแกะนะคะ แล้วสีคือตั้งแต่ตรงน็อตฝาประตูเนี่ย ไม่มีการไขอะไรเลยเม็ด อาร์ตทุกจุดนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยคือเดิมเลย นะคะ แม้กระทั่งรอยเนี่ยค่ะ ด้านหลังน็อตสองตัวท้ายเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมีการชนเนี่ย มันมันต้องมีการสึกหรออยู่แล้ว แต่คือเหลี่ยมเริ่มคือใหม่เลยอะค่ะ แม้กระทั่งสนิมมันยังไม่มาเกาะเลยอะค่ะคันนี้ตัวนี้ ดูนะคะ สวยเดิมมากนะคะ คือสีอะสวยด้วยสีเขาได้เป็นสีที่บรอนเงิน แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ มันไม่ต้องอะไรมาก ถึงถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันมีริ้วรอยอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะ คือสีเนี้ยเป็นสีที่ บอกเลยว่ารอยขนแมวรอยอะไรเนี่ย คือแทบจะไม่เห็นเลยบอกเลยว่า น่าใช้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ก็จะเป็นรุ่นย่อยของเขาก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ตัวนี้โลโก้ ส่วนไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของก็จะออกแบบมาให้มันสรีระนะคะ เข้ากับโฉมของเขานะคะ กับเจ้าตัว Yaris คันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของเสาอากาศนะคะ ก็คือเชื่อมต่อ คือด้านเสาเนี่ยก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะ ไม่มีการแกะหรือขึ้นสนิมหรืออะไรนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ด้านในก็ค่อนข้างที่จะเป็นสะอาดอยู่พอสมควรนะคะคันนี้ นี่ คือใหม่เดิมนะคะ บอกเลยคือคือดูแค่ในส่วนส่วนตรงเนี้ยก็คือมันใหม่แล้วอะค่ะ มันแกะไม่ออกละ ถ้าเราแกะไปกว่านี้เดี๋ยวเราจะใส่ไม่ได้ <laughs> คืออันนี้คือให้เห็นแค่เรามองจากภายนอกอะไรเงี้ยก็ก็รู้แล้วค่ะว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่ ไม่ได้ใช้งานหนัก แล้วก็รถค่อนข้างที่สมบูรณ์นะคะ ก็เดี๋ยวโบจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะคะว่า หน้าห้องเครื่องเขาเป็นเครื่องเดิมไหมเครื่องน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวเราดูกัน อ่าลูกค้าเขาจะค่อนข้างอ่าเปิดมาสวยนะคะรถยังไม่ได้ขนาดยังไม่ได้ล้างทำนะคะ ค่อนข้างที่ว่าเจ้าของเนี่ยก็ดูแลมาดีนะคะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเคลอะคลังอะไรมานะคะคือหลักๆเนี่ยรถสวยจริงนะคะ นี่ ไม่มีแกะเลยนะคะลูกค้าดูดิ ดูเลยน็อตเนี่ยไม่มีเหลี่ยมไม่มีแกะ คันนี้คือเดิมๆมั่นใจได้เลยว่าแม้กระทั่งด้านในนะคะก็ไม่ได้แกะเลยนะคะนุ่มเลย น็อตยังใหม่คมสีเดิมนะคะ รถไม่ได้มีทำ อะไรมาเลยนะคะตรงนี้ฝากระโปรงเดิมๆคือเสียงแบบใสๆเลยนะคะ รูเลอ กลมมีเหลี่ยมนะคะ คือทุกอย่างยังคมชัดอยู่ปกติคือพวกอะไรของเขาก็คือยังเดิมๆสภาพแบบไหนก็คือคงสภาพมาเดิมๆเลยนะคะน็อตทั้งสองฝั่งจะไม่มีการแกะนะคะนี่ ไม่ได้แกะ แล้วก็ที่สำคัญนี่นะคะมายันคานเลยนี่นะคะ เดิมเลย ไม่มี ไม่มีชน บอกเลยว่าคานตรงไม่มีไม่มีแกะคือถ้าแกะพวกอันเนี้ยถ้าแกะถ้ามันชนเนี่ย คือตรงเนี้ยมันต้องมีการแกะหรือว่าคานมันต้องคดมันต้องเบี้ยวละแต่อันเนี้ยตรงน็อตเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะคะรอยคิวทรง คิว ซี ก็ยังอยู่และเครื่องเนี่ยคันนี้ก็คือเครื่องเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะคันนี้คือสภาพเดิมมาก รถน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ของเขาเป็นยังไง ภายใน สะอาดใช้ง่าย ไม่ยุ่งยากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของเจ้าตัว Yaris กันนะคะว่าด้านในเขาออปชั่นอะไรน่าเล่นบ้างนะจ๊ะ อันนี้อันดับแรกเลยเข้ามานะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่อง โอ้เครื่องสตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่สะอาดนะคะก็คือคอนโซลเนี่ยตัดลายด้วยเป็นคอนโซลสีดำนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอร์แบ็กนะคะคู่หน้าให้สองจุดด้านคนนั่งแล้วก็ด้านคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะแอร์นะคะปรับได้สี่ระดับนะคะแล้วแต่เราจะเลือกความเย็นนะคะได้เลยนะคะแล้วก็ช่องแอร์ระบายอากาศแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะแล้วก็เครื่องเล่นนะคะไม่ยุ่งยากนะคะสามารถใส่ ซี ดี นะคะฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะคะหรือ เอ เอ็ม ก็ได้นะคะหรือเราจะเสียบนะคะก็คือเป็นอันนี้สามารถเสียบอะไรนะน่าจะเป็นสาย ยู เอส บี หรือสายชาร์จก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบบุหรี่นะคะแล้วก็เป็นสามารถเป็นต่อเชื่อมต่อที่สายชาร์จแบตให้เราได้ วางสิ่งของได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ระบบเกียร์คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเกียร์ออโต้นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะของเขานะคะ อันนี้ที่โบนั่งก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตัดด้วยทำถักลายทอตะเข็บนะคะ ให้แบบว่า smooth ในการนั่งนะคะ แล้วก็คือตรงนี้มันจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ก็คือเขาก็จะทำมาเป็นตัดเย็บตะเข็บให้เป็นสีเส้นส้มๆส้มๆนะคะ เพื่อไม่ไม่ให้เบาะมันมันเปื้อนนะคะ คือหลักๆแล้วก็ คันนี้เวลาเราจอดตากแดดเนี่ยมันก็ไม่ไม่ร้อนนะคะสำหรับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็คือซื้อที่หุ้มนะคะ เป็นหนังหรืออะไรมาลองกันเปื้อนได้ก็ก็ดีค่ะอันนี้ แต่หลักๆแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือตากแดดแล้วมันไม่ค่อยร้อน อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารต่างๆนะคะ กว้างมากนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะคันนี้คือโดยรวมแล้วโอเคเลยนะคะ กระจกนะคะ กระจกด้านข้างเนี่ย อันนี้ของเจ้าตัว Yaris ตัวนี้นะคะ ตัวรุ่นตัว E เนี่ยเขาจะไม่ได้ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ ก็คือจะใช้เป็นอ่า manual นะคะ ก็คือจะใช้มือดันไป ข้อดีของ manual เนี่ยก็คือว่าในกรณีบางทีเนี่ย เรานะคะ เกิดไปจอดไว้แล้วเราอ่าปิดเปิดไว้อย่างนี้กางไว้แล้วบางทีอ่ะคนอื่นเขามาผลักดันเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะไม่เสียง่ายนะคะ โดยถ้าเกิดว่าเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยบางทีเราเราไม่ได้พับนะคะ เรากางไว้อย่างเงี้ยแล้วเกิดว่าเราดันโดคนอื่นมาดันเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเซนอ่าตัวมอเตอร์หรืออะไรตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าตัวถ้าบางรุ่นเขาจะเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเสียง่าย แต่อันนี้ก็คือสามารถผลักเข้ามาได้เลย มันไม่ได้มีตัวไฟฟ้ามันก็ไม่เสียง่ายนะคะ ก็ง่ายต่อการดูแลเราด้วยนะคะ กระจกกระจกก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือฝั่งคนขับก็คือปรับปกติได้เลย ใช้ได้ทั้งสี่บานนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ปกติเลยทั้งสองฝั่งสองด้านนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่า ตอบโจทย์น่าใช้มากนะคะ กับเจ้าตัว Yaris คันนี้ คือณตอนเนี้ย รถที่อ่าตอบโจทย์นะคะ แล้วตลาดต้องการสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ เป็นตลาดรถเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Toyota อีก Yaris อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าชอบซื้อเอาไปใช้กันนะคะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รถเนี่ยมันแนวอเนกประสงค์นะคะห้าประตูแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็คือสามารถนั่งได้อยู่ที่ไม่เกินหกท่านเจ็ดท่านก็ยังสามารถนั่งได้นะคะสำหรับคันนี้คือภายในเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถหรือสนใจนะคะ เจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก เนี่ยลูกค้าดูผ่านช่องเซลล์นะคะ มาช่วยขายรถก็สามารถติดตามตามช่องทางหรือเพจนะคะ ในทางเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูที่ร้านนะคะ เส้นทางของเรามาไม่ยากอยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะคะ แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการนะคะ ทั่วทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เราก็มีนะคะอ่า marketing วิ่งเซ็นให้ลูกค้าต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน แล้วก็มีบริการวิ่งส่งมอบรถให้กับลูกค้าต่างจังหวัดเช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลอยู่บ้านท่านก็ได้รถนะคะ สามารถออกรถกับเราได้ที่เต็นท์ TK Good Car นะคะ ก็สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้บอกเลยว่า ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ก็จากคันนี้นะคะ หน้าร้านขายอยู่ที่นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แต่ให้สิทธิ์สำหรับลูกค้าที่ดูช่อง YouTube นะคะ จากเว็บไซต์เซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ก็คือเอาราคาพิเศษไปเลยแล้วกันเนาะ โบให้เป็นราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถซื้อไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถบริการได้ทุกที่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกค้าอยากจัดเกินนะคะ สามารถจัดเกินคันนี้ยอดจัดได้เกินเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดด้วยผ่อนสบายๆนะคะ โดยที่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่ ต้องกังวลนะคะ เรื่องค่างวดคือสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการจะผ่อนกี่ปีนะคะ เรามีสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะซื้อสดบอกเลยว่าซื้อในราคาที่สุดคุ้มเนี่ยดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถของเราเนี่ยรับประกันบอดี้นะคะ ไม่มีในส่วนของพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีการตัดต่อด้วยนะคะ ทางฝ่ายซื้อของเรานะคะ คัดเกรดดูรถที่มีคุณภาพนำมาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพจช่องทางนะคะ หรือ YouTube ต่างๆนะคะของ เต็นท์ ที เค Good Car นะคะ โดยเฉพาะนะคะ รายการช่องเซลล์มาช่วยขายรถของเรานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโอกาสหน้าเจอกันอีกทีก็คือปีใหม่เลย ปีหน้าเลย หกห้า นะคะ ว่าจะมีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนอะไรนะคะ สามารถนะคะทักเข้ามาสอบถามในเพจเราก็ได้นะคะ ลูกค้าต้องการรุ่นไหนหรือยังไม่มีการรีวิว อยากจะให้ทางเซลล์เราช่วยรีวิวรุ่นไหนให้นะคะ แจ้งเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ เรายินดีบริการแล้วก็นำเสนอนะคะ สินค้ารถคุณภาพดีๆให้กับลูกค้าทุกๆท่านแน่นอนค่ะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ก็คือเจอกันปี หกห้า เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ลูกค้าของโบแล้วก็ของเต็นท์ ที เค Good Car ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ ทุกคนขอให้เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากเจ้าตัว TOYOTA YARIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก บอลเงินคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ จะเอาไว้ทันปีนี้ก็ยังออกรถทันนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือจะเอาไว้หลังปีใหม่ก็ได้นะคะ คันนี้รอๆอยู่นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้โบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม